เป็ดวิ่งเป็นหนูเนี่ย มิลาธรรมดาสลับวุธไม่หายมีสองตัวนะหาย นั่นแหละมันบักอะไรก็ไม่รู้หัวมัน กำลังคิดอยู่ว่าเอาวิทฮันเคลียร์มอนด้วยอะไรสักอย่างแล้วเอาหมาลุมยิงโต๊ะจะ work ไหม work work ถ้าเป็นวิทฮันยังไงก็ work skill มันแยกได้ มิลาดีสลับอาวุธไม่หายมิลาธรรมดาสลับอาวุธไม่หายมีสองตัวหายไม่งั้นต้องไม่สลับก็ยังว่ามัน bug skill หัวควายนี่มัน bug ใส่ไปใส่มาแล้วมัน bug ดาบจอนบิวโกงอีกรอบเดียวไปหาอะไรกินโอ้ยมีคนจะพาผ่านแหละเว้ยสบายแล้วนาย โอ้ยเครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วใช่ไหมนายลิงก์ธนูให้ดูหน่อยดิ <laughs> ลิงก์หน้าไม้ให้ดูหน่อยดิว่าหน้าไม้กากๆแบบไหนทำไมมันฆ่าบอสแบบแบกแหลบได้เนี่ย เชื่อไหมอ่ะผมจะบอกให้ว่าหน้าไม้อ่ะขี้โกง แล้วผมก็บอกตั้งแต่ก่อนที่ patch จะมาแล้วว่าไอ้น้ำมันกับ Incendiary Shot อ่ะมันแรงแค่ไหนอ่ะไม่เชื่อไปดูได้ เขียนไว้แล้วเนี่ย นี่ดูหน้าไม้ craft ง่ายๆเนี่ย จริงๆไม่ต้องอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่านั่นแหละมันเป็นหน้าตาอย่างนั้นนะ หน้าไม้ไม่มีกายเลยอ่ะหน้าไม้กากๆจริงๆไม่ควรจะเป็น base grenade ยิงระเบิดเกิน2ลูกด้วยซ้ำไม่จำเป็น เกณฑ์เอ็กต้าไป